เราเลยด้วยนะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะเราลงมติกันแล้วนะครับว่าจะเป็นรวมไทยสามนะครับ เป็นตัวแทนครับเอาละครับนี่ครับสดุดีพระแม่ไทยครับ ถวายความอาลัยนะครับ
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้านหลังยกมือกันพร้อมเลยนะคะ
เอาละครับนี่คืออาจจะเป็นมติเอกฉันท์นะครับนี่แม่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ อ๋อนะครับอ๋อโอเคครับ นี่แหละครับมาแล้วครับศิลปะเทิดไทยนะครับเป็นโขนนะครับศิลปะประจำชาติไทยนะครับ ดูก็รู้ครับนี่ครับ ลงทุนเท่าไหร่ไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ครับงานนี้ครับยิ่งใหญ่อลังการครับ
ต้องสมศักดิ์ศรีท่านนายกหน่อยนะคะ
ใช่ครับโอ้โหนี่เอาละครับจะไม่ให้โชว์ใช่ไหมครับนายกบอกไม่ให้โชว์เขาจะโชว์โขนครับเอาแล้วครับโชว์ได้เลยครับ ไม่ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับโขนครับเอาแล้วครับ
อ่า
อ่า <laughs> ไม่ให้โชว์ใช่ไหมครับ
เขา เขาไม่ยอมค่ะเขาไม่ยอมค่ะ
เอาแล้วครับงานนี้มีลุ้นครับอ่า
ขอนิดนึงค่ะ แล้วสบายใจแล้วค่ะเดินต่อละ
โบกไม้โบกมือไปเลยครับ อันนี้มาแล้วครับ อันนี้พระรามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สแตนเชียร์คือ หนุมานอมพระพลานะครับ อ่าแล้วครับมาแล้วครับ
ตอนนี้พานุมานจะแผงแผงสอนแล้วนะคะ พระราม
นี่ครับเดี๋ยว
และก็
จะรำโชว์อีกนะครับตรงนี้ต้องรำโชว์อีกนะครับมีอีกครับ
ลูกเล็งเล็กๆยังไม่จบนะคะยังไม่จบ
<laughs> ยังมีอีกนะครับ เอาละครับโอ้โหยาวมากนะครับเนี่ยดูเห็นไหมฮะ มีนางมัจฉานุนะครับ เอาละครับอันนี้มีชุดไทยโชว์อีกครับคุณครูนะครับคุณครูนะครับไม่ใช่นักเรียนนะครับอันนี้เป็นชุดชุดคุณครูทุกคนเลยนะครับ
กำลังดูเลยค่ะว่าเอ๊ะที่ไหนสวยจังเลย
เห็นไหมฮะ ถึงว่าครับผอโรงเรียนนี้ไม่ยอมแต่งงานเลยครับ
มีสักยี่สิบไหมคะ
ไม่เป็นชุดสนมทั้งหมดครับมีสนมครับไม่มีพระมเหสีครับโรงเรียนนี้ครับ อ่านะครับอันนี้ก็เข้าสู่นะครับนี่เป็นอีกธีมหนึ่งเลยนะครับโอ้หลายธีมเลยนะครับที่มาครับของรวมไทยสามนะครับ
หลากหลายเลยนะคะ
นี่ครับนี่อีกธีมหนึ่งนะครับ ดูนะครับ
ด้านหลังจะเป็นเทิดไทยองค์ราชันนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบของเราค่ะ
อันนี้เป็น รัชกาลที่สิบเลยนะครับ แล้วดูชุดของนักกีฬานะครับด้านหลังกับกองเชียร์ครับพร้อมมากครับจัดเต็มครับ ไม่ไม่ให้ไปเขตก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะใจร้ายเกินไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ยัดเยียดครับเราลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับไม่ให้ไปนี่ถือว่าใจร้ายมากครับ
มีร้อยผอเอกให้ร้อยยี่สิบเลยค่ะ
ไม่มี limit ครับเกินร้อยครับ
แม้แต่นักกีฬานะคะ มาแบบเลิศเลยนะคะ สมศักดิ์ศรีของท่านนายกจริงๆค่ะ
ด้านด้านหลังนี่จะเป็นคุณครูนะครับขอขอมือหน่อยครับคุณครูครับขอมือนิดนึงครับโอเคนะครับ
ตอนนี้คุณครูไม่ยิ้มเลยนะคะ
เจอกันนะครับ
ถามถามท่านผอกันคุณครูเหนื่อยไหมคะ
ครูครูไม่เหนื่อยครับรวมไทยสามไม่เหนื่อยครับโรงเรียนนายกยังไงก็สู้ครับแต่โรงเรียนต่อไปครับนี่ครับสูสีคู่ขี้กันครับรวมไทยพัฒนาห้าครับ การพอ.